ค่ะวันนี้วันตรุษจีนนะคะ วันนี้ไหว้เจ้าค่ะ ทุกคนคงมีความสุขทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วันนี้วันเฮงๆนะคะ กินเกียอยู่อีกกินเกียหัวใช้ <laughs> วันนี้วันดีนะคะ วันมงคลวันปีใหม่นะคะ ไหว้เจ้าค่ะ ทุกคนก็เฮงๆเฮงๆนะคะ อ่ะเฮียอวยพรหน่อย
ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีก เอาใหม่อีก
ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ ขอให้ทุกๆท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ เฮงเฮงรวยรวยตลอดปีนะครับ
สาธุ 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 สาธุค่ะ สาธุ สาธุ ถ่ายไกลๆ <laughs> จะได้มองเห็นหมดค่ะ สาธุ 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 สาธุ